ครับผม นี่นะหมูย่างเรา ควันเยอะมากเลย ก็จะสุกละ สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเนาะก็เพิ่งจะออกจากป่านะพี่เพิ่งจะไปหาเห็ดกลับมานะตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มละผมยังผมลืมนึกไว้นะพี่ว่ากอลัมเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ผมก็เพิ่งจะถึงบ้านไม่รู้นะครับว่ากอลัมเนี่ยได้กินข้าวหรือยังนะไม่รู้ว่าจินดาเนี่ยได้เอา ข้าวเนี่ยไปให้กอลัมกินหรือยังนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าจินดาเนี่ยอยู่บ้านด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าช่วงนี้เห็ดขึ้นไม่แน่จินดาเนี่ย อาจจะออกไปหาเห็ดนะ อ๋อขอไปพี่นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาแม่กอลัมก่อนนะครับผมไม่รู้นะว่าเขากินข้าวหรือยังเดี๋ยวเราจะไปถามเขาก่อนนะ ครับพี่เดี๋ยวเราจะไปดูแม่กอลัมก่อนนะว่า เขานอนหรือยังเขากินข้าวหรือยังนะมืดแล้วนะพี่ดู นี่คือบรรยากาศหนึ่งทุ่มนะครับผม มืดตึ๊บเลย จริงๆอ่ะหนึ่งทุ่มมันยังยังพอมีสว่างนะแต่ว่าทีเนี้ย ฝนมันตกพี่ฟ้ามันครึ้มนะมันก็เลยดูมืดเร็วนะ ผมเองก็ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกันนะพี่ก็ เพิ่งจะกลับมาถึงเหมือนกันหิวข้าวแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะหาข้าวกินเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าแม่กอลัมน่ะกินข้าวหรือยังนะก็เลย ว่าจะมาถามก่อนนะครับผม วันนี้เราเห็นแกไปหาเห็ดกับผมเลยนะไม่รู้ว่าแกไข้ขึ้นหรือเปล่านะ อ๋ออยู่อยู่ เหมือนจะนอนอยู่นะพี่นะ หลับยังไม่รู้ ป้า ป้า
อืม
ไม่เหรอ
อืม ไม่อยาก
โอ้ฝนตกนะ นอนเหรอ
อืม
ตื่นก่อนตื่นก่อน เอานอนเหรอ
อืมนอนแล้ว
กินข้าวยัง
ยัง
ยังไม่กินข้าวเหรอ
หิวมาก
หิวมากด้วย ป้ายังไม่กินข้าวเลยพี่จินดาก็น่าจะไม่อยู่นะเพราะถ้าจินดามา ถ้าจินดาอยู่ในจินดาก็ต้องมามาหาป้าแกนะ แต่ว่าจินดาก็น่าจะไม่อยู่เหมือนกัน ยังไม่กินข้าวใช่ไหม
ยังเลย
เดี๋ยวผมไปดูกับข้าวอะไรให้นะ อืมเดี๋ยวผมไปดูกับข้าวให้เสียงป้ารู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยสบายเลยนะพี่ ผมไม่รู้นะว่าอันนี้วันนี้ตอนขากลับเนี่ย ไปหาเห็ดกับผมนะตากฝนมาหน่อยนึงไง ไม่รู้ว่าแกอาจจะไม่สบายหรือเปล่านะ ไข้ก็ยังไม่ดีไข้เนี่ยดีขึ้นเยอะแต่ว่าไข้ยังไม่หายนะ น่าจะยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยว อย่างนี้เดี๋ยวผมจะไปหาข้าวนะป้ารอนี่ก่อนนะเดี๋ยวผมไปหาข้าวให้กินนะ
อืม
โอเค
เร็วๆนะ
เร็วๆด้วยโอเคครับ เดี๋ยวไปหาข้าวให้ป้าเขากินก่อนนะพี่เพราะว่ารู้สึกว่า อืมป้าเขาเสียงแบบยังไงอะเหมือนแหบๆอะ เหมือนเขายังไม่กินข้าวด้วยพี่ แล้วก็ไม่สบาย ไข้ขึ้นบ่าไม่รู้เดี๋ยวจะให้กินยาด้วย ครับพี่ผมก็ไปดูตู้เย็นมานะก็ผม กับข้าวมีน้อยนะพี่ก็ผมไปเจอ หมูมาหน่อยนะพี่เดี๋ยวเราจะ ย่างให้อ่า กอลัมกินกันนะพี่นะ ไปเดี๋ยวเราจะปรุงก่อนหมูเหลือแค่นี้นะผม ก็เดี๋ยวต้องไปย่างให้กอลัมกินกัน เออ ตัวเขาเห็นหน่อยตัว เห็นมาดูนะ
ดังปะ
อืมไม่เป็นไร แล้วก็เย็นนี้ผมกลับมานะพี่พี่ผมกลับมาผมได้ เห็ดมาหน่อยแต่มันบานแล้วอะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะผมจะ ทำเห็ดให้เจ้ากอล่ามันกินนะครับผมก็เป็นการส่งท้ายเนาะเพราะว่ารู้สึกว่า แกเนี่ยจะอยากแกอยากจะกลับถ้ำเต็มทีแล้วรู้สึกนะเราเองก็คงจะต้องปล่อยเขานะ คิดว่าอีกสักวันสองวันก็คงจะต้องปล่อยต้องพาแกนะกลับถ้ำละ อืมคงจะยื้อไว้นานมากไม่ได้นะแต่ก่อนอื่นอ่ะพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะทำ เห็ดให้แกกินนะพี่เพราะว่าแกนะอยากได้เห็ดอยากกินเห็ดมากเลย ตอนนี้ก็กินหมูไปก่อนนะหมูแล้วหน่อยนะผมจะย่างให้แกกินนะครับผมตอนนี้ก็มืดแล้วก็ ครับพี่ผมเนี่ยนึกอะไรออกนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ตอนนี้ผมมีถ่านนะผมถ่านเนี่ยก็คือจะ เอาไว้เป่าผักนะพี่นะตอนเนี้ยผมจะเอาถ่านเนี่ยใส่เตาแล้วก็เราจะย่างหมูให้กอลัมกินกันนะครับผม พอย่างเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ยกเตาเนี่ยไปย่างตรงใกล้ๆที่นอนอ่าเจ้ากอลัมดีกว่านะ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะครับพี่ ผมเสียเราไปย่างใกล้ๆเขาดีกว่าเขาจะไม่ต้องรอนานเนี่ยไม่ใช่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 ว่าต้องรอนานคือเขาจะได้อ่า ยังไงอ่ะคือได้อยู่กับเขาด้วยได้คุยกับเขาด้วยเนาะ ผมเจอขวดน้ำมันอยู่แถวนี้จำไม่ได้ละ อยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันราดนะครับผมแล้วก็จะยกเตาไปที่นู่นเนาะ ผมจำอ๋อนี่ไง เราจะลากแค่นี้เดี๋ยวนะพี่นะให้มันจุดไฟติดนะ อึ๊บไม่ถนัดเลย ไม่ติดอ่ะ เริ่มติดละ เดินเบาๆหน่อยครับ เป็นครับเบาๆหน่อยครับ เห็นนะ โอเคนะ โอเคครับเราหมักหมูเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยว ตอนนี้เราก็จะ เมื่อกี้ผมจะไปกินข้าวกับแม่กอลัมนะพี่นะ ตอนนี้เราก็จะตักข้าวไปนู่นเลยนะครับผม โอ้ยหกหกข้าวหกข้าวหก แกงผมมีแค่แกงเดียวนะพี่ก็เดี๋ยวพอดีเลยผมก็จะ ย่างหมูเพิ่มเนาะ ย่างหมูเพิ่มแล้วก็ให้กอลัมกินข้าวด้วยนะครับผม อืม โอเคอุ๊ยหกข้าวหก นี่ก็เป็นอ่าดูอาจจะไม่ค่อยน่ากินนะพี่แต่เป็นหัวปีนะครับผม ว่าเดี๋ยวเราจะยกเตาไปที่นู่นกันตอนนี้ผมก็หมักหมูเสร็จละ เดี๋ยวให้พี่ดูนะ เป็นสามชั้นอะไรพี่อาจจะไม่ค่อยน่ากินอ่ะหมูหาย โอ้ผมวางไว้นี่ผมลืม นี่ เป็นสามชั้นแบบนี้นะพี่นะผมหมักผมไม่รู้ผมหมักอร่อยหรือเปล่านะ เฮ้ย เจอคนอยากจะกินแล้ว กินไม่ได้ อืม แผลนี่แบบนักสู้ใช่ไหมเลย โอ้ยป้าอยู่ข้างป้ารอแป๊บนึงนะ โอเคไปอีกรอบนึงนะ เดินไปเดินกลับหลายรอบเหมือนกันผมลืมตะแกรงเหล็กนะพี่นะ ผมตะแกรงเหล็กนี่ขนาดผมล้างนะยังมีสนิมเต็มเลย มอ มอ นี่ไง โอเคครับพี่ตอนนี้ก็เราเตรียมเตาอะไรมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ทำการย่างหมูกันแล้วนะครับพี่ตอนนี้ ไฟก็เริ่มติดแล้วถ้าเราวางตะแกรงปุ๊บก็ถ้ามีมันหมูหล่นไปก็ คิดว่าน่าจะ ใช้ได้เลย ก็ต้องน่าต้องใช้เวลาพอสมควรนะหิวยังครับป้า
หิวแล้ว
หิวแล้วนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม รู้สึกว่าวันนี้ป้าเขาไม่ค่อยสบายอยู่กันนะพี่
ทำอะไรกินละ
ทำอันนี้เดี๋ยวผมจะย่างหมูให้ป้ากินนะ
โอ้น่ากินจัง มีของกินนะ
ป้าบอกน่ากินจังนะเดี๋ยวผมจะย่างหมูป้ากินวันนี้ผมก็จะกินข้าวกับป้าด้วยนะ
โอเค
โอเคครับวันนี้เราจะมานั่งกินข้าวกับป้ากันนะผมผมเองก็ ยังไม่ได้กินข้าวนะพี่ๆอันนี้ผมก็ยังไม่กินข้าวก็เพิ่งกลับมาเนาะ วันนี้ก็เลยว่าจะมานั่งเล่นเป็นเพื่อนป้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาย่างหมูกันเลยดีกว่าเดี๋ยว ให้ป้าให้พี่ดูป้ากันนะครับป้าเนี่ยหิวมากเลย นี่นะครับผมป้าเขาเนี่ยมานั่งรอเลยนะครับผมหิวแล้วใช่ไหมป้า
หิวแล้ว
หิวแล้ว
หิวมาก
โอเคหิวมากด้วยเดี๋ยว ผมจินดาน่าจะไม่อยู่พี่ขอโทษป้าด้วยผมเองก็เพิ่งกลับมานะผมลืมไปเลยว่ามีป้าอยู่ด้วยนะ ขอโทษทีครับผม เราจะมาย่าง จินดาเขาก็ไม่อยู่ด้วยไงถ้าจินดาอยู่จินดาจะเอามาให้ละ
หิวข้าวหิวข้าว
หิวข้าวนะ โอเค รอแป๊บหนึ่ง เราจะมาย่างหมูกันหมูเนี่ยมันเยอะมากเลยพี่ โอเค หิวแล้วป้า
หิวแล้ว
หิวแล้ว รอก่อนนะครับผม
ง่วงด้วย
ง่วงด้วยนี่เรามาปลุกป้าใช่ไหมเนี่ย ใจเย็นนะ โอเคต้องใช้เวลาในการย่างนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวกินพร้อมกันบ้านผมกินตอนไหนบ้างก็ได้กินตอนนั้นแหละ
นะ
นี่ผมเตรียมข้าวแล้วผมเกือบจะทับข้าวนะ โอเค เดี๋ยวจะมาย่างหมูกันนะครับผมผมธรรมดาแล้วอันนี้มันอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะพี่นะต้องขออภัยพี่นะ
หนาวไหม
อืม นี่ ไม่ชิ้นใหญ่นะ ป้าเขานอนรอเลยนะพี่นะ น่าจะหิวไปแหละ รอกันนะป้า มันป้าไม่รู้ว่ารอไหวเปล่า ผมคิดว่า <laughs> ผมตอนแรกผมก็คิดผิดนะผมคิดว่าเหมือนป้าเขาหิวมากเลยคิดไปคิดมาเนี่ย เราทำแบบเราทอดหมูให้ป้ากินนะคิดว่าน่าจะง่ายกว่าเลยนะพี่นะ อืม โทษโทษปิดนะเนี่ย คิดว่าถ้าคิดไปคิดมาแล้วทอดทอดหมูให้ป้ากินนะคิดว่าน่าจะง่ายกว่าด้วย เอามาย่างเงี้ยมันใช้เวลามากเลยมันต้องค่อยๆย่างด้วย บัวป้าก็จะหิวข้าวเลยนะ แต่ผมอยากให้ป้าเขาได้กินครับพี่ก็คือ คิดว่าอีกไม่นานเนี่ยเราก็ต้องพาป้าเขาเนี่ยกลับถ้ำแล้วเนาะ อืมอีกไม่กี่วันเนี่ยผมคิดว่าไม่เกินวันสองวันนี้เราก็จะพาป้ากลับถ้ำละ อืมเพราะว่าป้าเขาเนี่ยอยากจะอยากจะกลับถ้ำแย่แล้วนะ เราก็ยังไม่อยากฝืนป้าเขาเกินไปเพราะว่า ป้าเขาอาจจะคิดถึงสถานที่เก่าๆของเขาได้แหละ ส่วนน้องมีบุญเนี่ยก็ป้าเขาฝากให้เราดูแลเขาด้วยนะ ฝากให้เราได้ดูแลลูกเขาส่วนเขาก็จะกลับไปยังถ้ำเหมือนเดิมนะ ก็ถ้ากลับไปรอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอ จะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่นะพี่ หลับไปแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับ อยากให้ป้าเอากินลองกินดูนะพี่นะเนื้อย่างเพราะว่าผมชอบกินนะเราย่างหมูกินนะผมชอบกินมากเลย ก็เลยอยากผมเองก็เลยอยากให้ป้าเขาได้ลองกินดูบ้าง โอเคครับพอแล้วครับ ครับพี่ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับผม นี่นะหมูย่างเรา ควันเยอะมากเลย ใกล้จะสุกแล้ว ต้องรอสักผมคิดว่าอีกสักสิบนาทีก็คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะครับผม ใช้เวลานิดนึงนะพี่นะ อืมควันเยอะมากเลย เดี๋ยวกลับดูอีกด้านหนึ่งนะ นี่ เห็นควันไหมพี่เห็นควันไหมผมไม่เห็นเนื้อเลยเห็นแต่ควันเนี่ย นี่นะครับผมนี่ อยากให้เขาได้กินนะก็พยายามทำอยู่นะ อยากลองให้เขาอยากให้เขาลองกินดูพี่ ผมก็ชอบกินนะหมูย่างเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยมีปัญญาซื้อกินนะ ซื้อทีก็ทำแกงเดียวนะ นี่นะครับผม โอเคตอนนี้สีกำลังสวยนะพยายามอย่าให้ไหม้นะพี่คือถ้าไหม้นะสีมันจะออกขี้เหร่เลย โอเคเดี๋ยวเรามาตัดไปตอนที่หมูหมูเราเนี่ยสุกแล้วดีกว่า โอเคครับพี่ๆตอนนี้หมูของเราก็ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตา นี่นะพี่นะไม่ได้ไหม้เกินไปนะกำลังดีนะ นะผมมาเขี่ยมา โอเค ป้าตื่นพอดีเลยป้า หมูสุกแล้ว หมูสุกแล้วนี่
อู้อู้
โคตรน่ากินเลย
อู้
หมูสุกเดี๋ยวรอก่อนนะ ถึงแล้วเหรอ ตื่นแล้ว ตื่นแล้วป้าตื่นแล้วเดี๋ยวนะ ผมนี่ก่อนเดี๋ยวเราจะหั่นหมูกัน
อู้อู้
นี่นะพี่ นี่นะ กำลังสวยเลยหิวอย่างบ้า
อู้
อืม
อู้
เดี๋ยวป้าลองก่อนดิ ป้าลองรอนะรอนะ รอนะ ค่อยๆค่อยๆ ป้าเขาร้อนนะทุกคนเดี๋ยวผมลองชิมเองดีกว่า อืม อร่อยมากอร่อยนะผมหิวข้าวเลยเนี่ย อืม ก็ได้มันเยอะไปหน่อยพี่ อร่อยนะแต่ว่าไม่มีน้ำจิ้มนะพี่เพราะว่าผมเนี่ย ทำไม่ทันนะครับผมรีบไปละ
อู้กิน
อืม
กิน
พี่เหรอ
กิน
อืม อืม มาเอามาหั่นกันดีกว่า ออกเค็มไปหน่อยนะพี่นะ ก็น่าจะเกลือตกใส่พี่ เค็มไปหน่อย เวลาผมอันนี้ย่างเนี่ยผมจะใส่เกลือน้อยนะพี่นะ แต่นี้วันนี้เกลือน่าจะตกใส่เลยแหละ เค็ม ดีนะไม่มีน้ำจิ้มเลยพี่ ผมว่าถ้ามีน้ำจิ้มน่าเค็มกว่านี้ อ้าวร้อน อุ้ย อืม ว่า มาเฮามาเฮา
อร่อย
อืม
อร่อย
อืมโอเค มา พูดแล้วครับผมผมอะไรนะ มาทุกคนกินข้าวกันครับผมวันนี้ แม่ช้อนเหรอ กินดิ อ๋อแกงครับผม นี่หมูหมูหมู
อืม
อืมโอ้ย อืม
อะไร
อืม โคตรอร่อยทุกคน หิวข้าวเลยอ่ะโคตรอร่อยเลย
อืมเค็ม
อืม โอเคครับพี่โอ้โหมันเยอะมากเลย ก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมตอนนี้ก็ จะเคลียร์ของละจะสองทุ่มมาเลยพี่ตอนนี้ต้องรีบเคลียร์ของนะครับผม เพราะว่าต้องอาบน้ำอีกอะไรอีกพักผ่อนอีกนะตอนนี้ ให้ป้าเขาพักผ่อนละเพราะว่าป้าเขาง่วงมาสักพักหนึ่งแล้วนะก็คือตอนผมเข้ามาคือเขาแกก็หลับไปแล้วแหละผมก็เหมือนเข้ามาปลุกเขาแหละ แกไม่กินข้าว เที่ยงเลยแล้วก็เหมือนว่า แกจะติดใจอ่าโทษโทษนะอาจจะหน้าตาอาจจะดูไม่ดีนะพี่ แกจะติดใจแกงหัวปีมากเลย รู้สึกว่าแกกินเกลี้ยงเลยนะผมหมูก็หมดเกลี้ยงเลย ก็คือกินตามป้าเขาไม่ทันเลยนะพี่คือเขากินไม่เหลือเลยนะ โอเคเขาคงจะหิวมากด้วยแหละพี่ผมเองก็หิวนะผมเองก็กินเยอะกันนะเมื่อกี้เนี่ย ก็คือแย่งป้าเขากินนะ เมื่อกี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเองก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับไปยังบ้านผมละแล้วก็จะเตรียมตัวอาบน้ำพักผ่อนนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ ขออภัยพี่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะผมเองก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนี่ยตามมาให้ผมด้วยนะผม ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะก็คลิปหน้าเนี่ยผมไม่รู้นะว่าผมจะ พาเจ้าแม่กอลัมเนี่ยกลับถ้ำแล้วหรือเปล่านะพี่ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม